เอากล้องอัดแต่มื้อเหลือมันนี่เอา บ้าติโทกล้องบ้านนี้ขยันขนาด อ่ะค่ะ อัดแล้วก็ปล่อยเลยนะคะเนาะสวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan เบิ่งสวนนั้นข้างนอกก็เป็นนั้นน้ำหมอกลงก็ได้ค่ะ นำสวนหญ้าน้อยๆเอ้ยนี่ แฟนอ่านหนังสือพิมพ์ กาแฟดำมันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟมื้อใหม่วะค่ะ สดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวเด้อค่ะเด้อมีแต่ความโชคดี หอมกลิ่นกาแฟชื่นใจชื่นใจค่ะมา ท้องฟ้าก็เป็นสีอัน ออกเหลืองๆอยู่ด้วยค่ะมันแดดน่ะออก แต่ว่าถ้าถ่ายไปนี่มันสิเป็น มันก็เป็นเมฆสีเทาๆนะคะแต่มันมีอัน คือแดดออกจากมองอื่นเสียค่ะมันส่องขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นอากาศสดชื่นค่ะ กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ กาแฟหมดก็ไปทำอย่างอื่นกันต่อเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มานั่งกินกาแฟกับเอื้อยมื้อใหม่วันใหม่เลยค่ะเด้อ โชคดีกันทุกบ้านจ้ะ สวัสดีค่ะ